สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำปี 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพดวงชะตาโดยรวมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีกันย์นี่ต้องมองว่าเป็นปีที่เด่นเรื่องการเงินนะเพราะอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยนะคะเป็นไพ่ที่กล้าได้กล้าเสียกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนอยู่แล้ว แล้วยังขยับขึ้นไปถึงไพ่ราชาเหรียญเลย ถือว่าปี 2567 นี้นะคะ มีดวงนะคะ แล้วก็เด่นกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนนะคะ มีโอกาสที่จะมีรายได้ที่เกิดสภาพคล่องนะคะ หรือมีทรัพย์ มีเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น รวมถึงนะคะ จะมีนะคะ คนที่มีฐานะเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ กับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปีที่โดดเด่นมากๆนะคะและอิทธิพลของไพ่จักรพรรดินีเนี่ยนะ คนที่เกิดราศีกันนะคะสำหรับคุณสุภาพสตรีนี่เด่นมากนะรวมถึงคุณสุภาพบุรุษนี่ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ รวมถึงไพ่ดวงดาวด้วยนะคะไพ่การเปลี่ยนแปลงไพ่ข่าวดีไพ่การเดินทางนะคะ หรือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างสดใสมากๆในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ เรื่องของการเงินนี่เด่นอยู่แล้ว การงานนี่ขึ้น3ใบเลย งานเยอะนะ แล้วก็ยังมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงปีนี้แต่ปัญหากับเรื่องงานมันเข้ามาอยู่ แต่เป็นปีที่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันทำให้เราได้แบบแสดงฝีมือนะคะ แล้วก็ทำให้ในเรื่องของโอกาสต่างๆ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ที่มีความรับผิดชอบที่เติบโตมากขึ้น หรืองานมันใหญ่มากขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นถือว่างานอาจจะยังต้องเหนื่อยอยู่ แต่ว่ามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีดวงค่ะที่จะพบรัก กับคนที่เป็นพ่อม่ายนะคะ แม่ม่ายเข้ามาพัวพันในช่วงปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามาเริ่มต้นนะในเรื่องของความรัก หรือคนที่มีลูกติดนะอาจจะเข้ามาพัวพันด้วย ถือว่าจะเป็นรักที่มีโอกาสที่จะพบคู่อุปถัมภ์นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็นะเป็นความรักนะที่ ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังส่งผลดีในช่วงปีนี้นะคะแต่ว่ามันยังมีเรื่องของการสื่อสารหรือความไม่เข้าใจกันบ้างนะ ซึ่งอยากจะให้ไปปรับกันนะคะ หรือต้องแบบใส่ใจกันให้เยอะหน่อยนะคะ จะไม่เรื่องของความรักนะคะ มีเรื่องของความสุขมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าในเรื่องของความรักเราไม่เติมความหวานให้กันเลย ไม่สนใจกันเนี่ย มันจะมีแต่เรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์นะ จะอาจจะต้องสนใจกันนะ เติมความหวานให้กันนะคะ แล้วก็พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พากันย้อนวัยกลับไปในช่วงที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆนะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าถามว่ามีปัญหากันน่ะ มีโอกาสที่จะกลับมาปรับกันได้ไหม กลับมาปรับกันได้แน่นอน ต้องมองว่าความสัมพันธ์ระหว่าง คนที่เกิดราศีกันเนี่ยคู่สามีภรรยาเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างปัญหาเยอะนะพอเข้าในสู่ในช่วงปี 67 เนี่ยนะคะมันเป็นปีที่เหมือนว่าได้กลับมาฟื้นฟูปัญหาได้กลับมาสนใจกันมากขึ้นกลับมาใส่ใจกันกลับมาดูแลกันน่ะทำให้เรื่องของความรักน่าจะดีนะคะกว่าปีที่ผ่านมานะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ต้องระวังไพ่มรณะนี่เป็นไพ่อาการเจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะก็เป็นปีที่ยังมีปัญหาอาการเจ็บป่วยเข้ามานะคะแล้วก็นะคะ อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบริเวณช่องท้องนะคะ ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบรวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาแล้วก็ลำคอนะอาจจะเข้ามานะคะฉันต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยก็คือเป็นปีที่เราต้องไปตรวจสุขภาพด้วยรวมถึงนะคะอาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะในช่วงปีนี้ให้มากๆหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะจะทำให้ดวงชะตานะคะดีมากยิ่งขึ้นนะคะต้องมองว่าคนที่เกิดราศีกันเนี่ยมีอิทธิพลของไพ่เจ้ากรรมเก่ายังตามมาอยู่นะคะอาจจะแบบมีปัญหาตั้งแต่ปีเมื่อกี้นี้แล้วล่ะปีเมื่อกี้นี้ก็มีปัญหาเยอะนะทั้งเรื่องงานการเงินสุขภาพนี่ก็เข้ามาค่อนข้างหนักเหมือนกันปี66อ่ะพอเข้ามาสู่ปี67แล้วนะเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือคู่อริยังตามมาอยู่แต่ว่าจะไม่ร้ายเท่าปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมานี่ก็คือแบบร้ายแรงมากแต่ปีนี้เนี่ยเขาจะเข้ามานะคะ คือเจ้ากรรมนายเวรนี่ใจจะอ่อนลงแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเราสร้างกุศลให้เขาแผ่เมตตาให้เขามากๆเขาก็จะมาให้โชคเราด้วยนะคะฉะนั้นก็ถือว่าเราก็มีดวงอะนะคะที่จะมีโชคกับคนที่แบบเสียไปแล้วนะคะหรือมีโชคฟุกๆอ่ะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะฉะนั้นเรื่องสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพของตัวเองนะญาติพี่น้องด้วยคู่ครองคนรักอ่ะนะหรือว่าผู้ใหญ่นะอาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วยเราก็ต้องไปดูแลใส่ใจกันแล้วก็เรื่องกุศลก็อย่าให้ขาดแล้วกันมันเป็นเศษเสี้ยวจากปีเมื่อกี้นี้นิดหน่อยนะคะพอผ่านในเรื่องของช่วงเดือนเมษาไปแล้วอะนะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆของคนที่เกิดราศีกันจะลดลงทันทีค่ะ สีที่เป็นสีมงคลในช่วงปีนี้นะคะก็คือ สีฟ้าค่ะ สีเขียว สีเหลืองค่ะ สีน้ำตาล สีแดงค่ะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงปีนี้ก็คือสีดำนะคะ กับสีขาวอ่ะนะควรที่จะหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะสีดำเนี่ยไม่ควรใส่เลยทิศที่เป็นทิศมงคลนะคะที่เป็นทิศเก็บทรัพย์นะคะทิศการเงินอ่ะในช่วงปีนี้ก็คือทิศตะวันตก แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะเป็นทิศเก็บทรัพย์นะฉะนั้นทิศนี้ต้องทำให้สะอาดหรือนะคะนำสิ่งของมงคลนะคะไปตั้งเพื่อที่จะดึงดูดหรือเรียกทรัพย์นะคะจะทำให้ดวงการเงินนะคะของคนที่เกิดราศีกันนี่มีโชคลาภมากขึ้นเรื่อยๆปีนี้ถ้าทำดีๆเป็นเศรษฐีเลยนะแล้วก็ทิศนะคะใต้นะคะรวมถึงนะคะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้อันนี้ก็เป็นทิศที่ดีนะฉะนั้นต้องทำทิศนี้ให้เป็นทิศที่สวยงามนะคะจะทำให้ในเรื่องของนะคะความสำเร็จนะคะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะรวมถึงคนที่เกิดราศีกันในบริเวณหน้าบ้านน่ะ อย่าให้มีของอะไรมาละเกะละกะนะคือบางทีมันมีเฟอร์นิเจอร์เยอะมีโต๊ะอะไรเยอะเนี่ยหรือต้นหมกต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยอย่าทำให้มันบังหน้าบ้านนะต้องทำความสะอาดหน้าบ้านให้ดีนะคะมันจะดึงดูดในเรื่องของการงานง่ายๆหรือว่าทำให้เรื่องของการเงินของเราเนี่ยนะมีความคล่องตัวได้รวดเร็วและก็ตำแหน่งของตัวบ้านหรือตำแหน่งของตัวร้านนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีนะในช่วงปีนี้ นะควรที่จะทำบ้านหรือทำร้านให้เกิดความสว่าง นะคะจะดึงดูดในเรื่องของข่าวดีนะคะรวมถึงบางคนควรที่จะสร้างน้ำนะหรือสร้างแบบน้ำพุน้ำร้นน่ะบริเวณนะคะหน้าบ้านก็ได้หรือหน้าร้านนะคะมันจะทำให้เป็นเรื่องของการปรับสมดุลนะคะในเรื่องของแบบความโชคดีโชคลาภนะเข้ามาสู่คนในครอบครัวด้วยนะคะฉันถือว่าเป็นตำแหน่งนะคะที่น่าจะส่งเสริมดวงผู้อยู่อาศัยนะแต่อย่าทำให้มืดนะต้องทำให้เกิดความสว่างค่ะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะอย่าลืมนะกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะมันจะมีคลิปนะคะในแต่ละเดือนออกมาตลอดไม่ว่าจะเป็นคลิปแต่ละราศีคนแต่ละปีนักษัตริย์คนแต่ละวันแถมช่วงอายุให้ด้วยนะคะสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ก็นำไปปรับใช้สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่เกิดความสบายใจและอาจารย์ย้ำหลายรอบก็ให้ไประวังสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ เป็นความคิดไอเดียแหละเรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยเราก็ลองนะคะรับฟังเอาไว้ตอนนี้ยังไม่ทำอนาคตอาจจะได้ใช้ประโยชน์อย่างเช่นคนที่เกิดราศีกันเนี่ยในปี 2567 เนี่ย ถ้าทำอาชีพนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกัน สุขภาพต่างๆนะคะแล้วก็นะคะคนที่ทำงานด้านการเงินการลงทุนซื้อหุ้นขายหุ้นซื้อขายทองคำนะหรือคนที่แบบขายของเก่านะคะขายของมือสองนะคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินเครื่องดื่มคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะปลูกต้นไม้ขายจัดสวนทำสวนถือว่าเป็นปีที่ดีค่ะนะเป็นปีที่น่าจะเกิดโอกาสนะกับเรื่องของธุรกิจด้านนี้ถ้าเรายังแบบมีความคิดที่อยากจะทำอะไรนะคะเราลองไปศึกษาธุรกิจที่บอกไปแล้วเราหยิบธุรกิจที่เราเข้าถึงง่ายที่สุดไปเรียนรู้หาข้อมูลแล้วลองไปสร้างธุรกิจของตัวเองดูนะคะจะทำให้เรานี่นะคะมีเรื่องของโอกาสแน่นอนแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งนะธุรกิจครอบครัวธุรกิจเก่านะคะสามารถนำกลับมาต่อยอดได้ในช่วงปีนี้นะคะมันจะทำให้เราเกิดประโยชน์มากๆเลยนะคะก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ